บาดนี้ สู่สู่สางฟังก่อนทานทุกทุกทานทั้งหลาย ฟังบรรยายคำสอนพุทธโคแต่เดิมเขาบ่ว่าโยมคนเฒ่าเดือว่าโยมใบนวมกลมได้ได้ก็ให้น้อมฟังไว้สิเกิดผล ทุกคนเฮาดานดนได้เกิดความโลกามีบุญวาสนาได้เกิดมาได้มีพร้อม กายของคนเฮานั้นมีกันตลอดทั่วสามสิบสองตลอดทั่วนั้นมีทวนกุศล แต่ว่าอันหนึ่งนั้นที่ถูกทานต้องควรมีนั่นก็คือสีลังเครื่องสังรวมเฮาไว้ สั่งรวมกายของเฮาไว้กับวาจาบ่เอาดวง สาธาโยมทั้งปวงควรหักษาให้ได้อันสิ้นต้นที่เพิ่นสอน ข้อที่หนึ่งดูก่อนทานเพิ่นบอกว่าปานา ห้ามเบียดเบียนสัตว์สา หมู่ป่าสาทั้ง สิ้นสัตว์เดินดินเดินฟ้า มวลสารสาที่เกิดหัวไม่สั่งรวมอยากเห็นขากูนาไว้ซอยถนอม ข้อที่สองพำพร้อมไม่สั่งโยทำกินเองเนื้อยาสีเป็นขโมยดักสิ่งของที่เขาห้ามนะ ถ้วยเดือซ้ำเงินคำแก้วของเขาอย่าเก่าดวงของทั้งปวงเครื่องใส่ที่เขาห้ามอย่าดวงเกิน ข้อที่สามเพิ่นเอิ้นให้เสือว่ากามมิงให้สั่งรวมในกามันคู่เขาอย่าไปไกล นะ ให้หักษาเอาไว้ผัวเมียไปอย่าข้ามเขตเจตนารอบด้านแนวนั้นก็บ่ดี ข้อที่สี่นั่นละตีเพิ่นห้ามที่ว่าจา ภาษาพาเอินโมสาเว้ากี่ตัวดวงลอเว้าสอพ่อขี่สอสำแดงตนขันเว้าใหญ่เว้ากอบโกยหวังเพื่อเอาให้ได้เห็นแดวเบื่อละอา อันว่าขอหานั้นเพื่อนบอกว่าโซลามี ของพาพีมึนเมาอันฟินซายาเหล่า ของมึนเมาพามัวสิพาตัวให้ต่อยตามน้ำแต่ความเดือดร้อนวินมืออยู่บ่ไหว หากข้อนี้เพิ่นเอิ้นมีน้ำบาสินดาไม้ แปลว่าหนทางบุญสิเกิดมีเพราะสินตัง คนสีลังมีหลายดอนเฮาทุกคนกะโอทว สวยครอบครัวอบอุ่นใด ถ้าไปตั้งกันต่อศีล ปานเทศานกสีสินโดดพ้นจากความจนพอทุกคนถือศีลบ่เพียนพันไปทำสัว หากษาตัวว่าจะไว้ประพฤติดีดอกตั้งต่อ บ่มีการดอกลอสงบเทวแน่นอน โอ้แม่เอ๋ยบ่มีสินสิเดือดร้อนนอนบ่อิ่มเต็มตาคอยรักษาแต่สมบัติยันแต่โจรมาปนสาลาบุญไว้บุญพิเตียงกันจนบาบุญ คุกตารางกะสีดนพอคนนั้นขาดศีล เอาละนอ เทศนากส่วนศีลว่าด้วยเรื่องของศีลให้โยมเฮาลองขีดใส่พิจารเอาไว้ คอยผู้เทศก่อนแด่พร้อมเผยเสียงเป็นเทศแดน ฟังสถานโยมเมียยามผู้เทศโยนี สิลงแล้ว บ่ว่า หลายนั้นดอกนา สถานจง ย โอ้ ย น้อม
สา
บัดนี้ นี่ละน้อเพิ่นว่าบุญขาดได้ ก็ได้พบน้อกับตาเป็นย้อนบุญนำพา วาสนานำให้ ภาของเสียจะต้องได้แม่นตกได้กะคอยตาวสิได้พ่อลูกลาบิดาโอโอกาสาน นั่นที่ยาเอ้ยเดี๋ยวนี้พ่อแม่นั้นขาดทุกสิ่งนาประการขาดเดือนสั้นดักฐานขาดส่วนที่แนวใส่ นะ ของได้ได้กะเบิดเกียงเดือแต่กายที่แสนแก่บ่มีหอดผ้าเพแต่สีนงกะขาดยมปานาบาปดัง จ้างแม่นแหงบาปหายข้าบอกแม่ทั้งเป็นดูคำเอ้ยขันเจ้าเสียงแต่เป็นนินมาอยู่ของเงินเยา นาง คงบ่เบิดของเขาโอ้ยครอบครัวเฮา ต้องอบอุ่นเจ้าเป็นเหือ หน้าบุญพ่อแม่บุญขาดสิ้นเหลือไว้ตั้งแต่กาม น้ำตาพ่อ พ่อบ่เดือ โอ ตั้งแต่โดกจะเดินไป ได้อายุสิบหกปีพ่อบ่มีดอกคำเบานาง เสียน้ำตา น้ำเจ้า ได้เศร้าปีกว่ากว่าบวชเป็นพรามเป็นจัว พ่อกะสาวโยจังสีเดียวนี้กะดังเดียว อย่าพาพ่อขอนเขียว คนความเก่าความดัง ข้ามื ยพ่อบ่สร้างแม่บ่ห่างบ่เมียนจาด้วยความแค้นนะ มันแม่นคำที่พ่อเว้า มันแม่นคำที่พ่อว่า ยากขอบเจ้าบ่นำพา ยามพ่อแม่แก่เฒ่าว่าจากเว้าหลอกทุกหลาย พ่อบ่ตายกาซ้ำตายบ่มีแนวสิขีดต่อดูคำเอ้ยโศกพ่อเมียจังได้เห็นโศกพ่อเมียจังได้พ่อโอนอนี่นายแต่จน ลูกทั้งคนบ่อาจสวยแก่ไร เมียนสิเว้าไปใส่พ่อก็เว้าแต่ความเก่า โอ้ยพ่อบ่ได้ไงเจ้าเต็มที่เดียวพ่อบ่จา ดวงกามาด้วยความสาว โอ้ โอ้ โอ้ยพ่อและแม่อยู่ด้วยความเหงา คิดฮอดเจ้ากะบางพองเท่านั้นมีเทมันสู่คนนะ นี่ละนะเพิ่นว่าบุญบ่สมทองมีเป็นกองทอฟ้าหาไหลกะเดาจอลำดูตนดีดวกลา กามคืนมา บิดา กามาพ่ออยู่ใต้ดัง ยาที่มุงกะบางบางฟ้าแอมกะเต่าพังทั้งพื้นเม่นแผ่นดิน เสียนบ่ถึงภาษาทกวงกะเดาโตกะปองวาสนาบ่สมท้องผัดถึกจนสิงปนนะ โอดีน้องดอกของคนบ่เที่ยงมันคือคำลูกสายวางตั้งแต่พอเกิดมาเพิ่งเคยตัวข้างนี้แต่จนดีได้พ่อเจ้ามันแสนเศร้า ก้าวมา นู บัดนี้เพิ่นว่าคนเฮานี้เกิดมาต้องมีแม่โยมเอ๋ยคันบ่มีพ่อแม่แท้สั่งสิได้เกิดมา คุณพ่อแม่มีล้นฟ้านักเดินนอผู้ผาบ่อาจเอาหยังมา สั่งสาเทียมใด ไผผู้เดิมคุณแก้วมันดาพ่อกับแม่ตกหน้าดอกเทียงแท้ข้าวหน้าว่าเดดอน ไหลลาบความนอเดือดร้อนหอนเฮงบ่มีหายตกอาวายอเวจีแม่นบ่มียามแนว มันดาแก้วมีคนอานันเนกบ่อาจนับขนานทวนคุณแก้วหลอกแม่เคียง แม่นสิเอาแผ่นฟ้าเป็นกลาดห้องเขียนเอาผู้ เขาเป็นปากกาขีดเขียนพระคุณเจ้าเอาหน้าที่ท่านนามสมุนโท กว้างใหญ่ มาเป็นมือขีดแต้มพระคุณเจ้ากะบ่พอ คุณแม่หลายกะดองคุณพ่อก็คือกันอานันตังอาสงไขยนับบ่ไหวพระคุณทานหาประมาณบ่มีใด แนวใดใดบ่มีทอขอให้พวกพี่น้องประคองไว้อย่าลบคุณ ตั้งแต่มือเกิดผลคุณพ่อแม่คอยดูแลคอยถนอมบุตรกันสู่วันแดงเศร้า คุณแม่ของคอยเฝ้าถนอมเอาคันลูกซอยคุณแม่เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนได้กันใหญ่มา คุณแม่หาของปอนแต่ยังนอนอยู่ในโอคันบ่เหตุใดให้ว่าแอวนุ่มนะ คุณแม่จอมหัวเขื่อนเมื่อนตาดูพอเยปีคุณแม่วิได้ยงใบบ่ให้ตอมคุณแม่หอมดมแก้มแนมดูดูกยังอ่อนคุณแม่ยำข้าวป้อนยำหมอนแม่กะเวียน นอกจากนี้ขี่เหี่ยวกะเที่ยวบ่ายเมียนปานไหลกะพุ่มไฟ สิทธิ์ถวยดูเกียง คุณแม่อ่อนสาเรียงบุตตาจนว่าใหญ่ จนว่าไหลปากเบาพระคุณเจ้ากะเล่าสอน สอนให้หาเทียนเอินสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอินพ่อแม่ สอนให้เอินเท่าแก่เอินพ่อแม่พี่น้องลุงป้ากันยายาย สอนให้เอินน้องอายเอินปู่ย่าตา ยายให้โอจางจะบายอันเวียกงานการสร้างสอนในทางเฮียนหูกอกาขันกอไก่หูจักน้อยหูจักใหญ่หูจักปากหูจักเว้าพระคุณเจ้ากะเดาสอน กินบ่ปินแม่กะปอน นอนบ่ปินแม่กะกอมดีนอน โอ้ เพียนถนอมจนใหญ่กามาแล้วก็ใหญ่สอง พ่อแม่สู้จนว่าเท่าให้กินอยู่บ่เศร้า ขอบบ้าเจ้าหลอกเป็นห่วงลูกเป็นผัวเป็นพวงพ่อแม่เลี้ยงรับได้เพียงกำเกิงการ แม่กินข้าวมือลาปาน เอ้ยจำแจวกับโหยเกลือ เนื้อจากบุตตาตนขันอิ่มเต็มจังริมกลาง หาเงินคำให้บทใส่หาหาไทยให้ดูกใจอยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจกวดหมู่บ้านกับพาสู่อยู่บ่ถอย อยากคิดเบียกใหญ่หน่อยแม่ก็พามเพียรสาอยากศึกษาเฮียนมูลเป็นสร้างกลการค้า อยากศึกษาเฮียนรู้ เป็นครูหรือแพทย์ใหญ่ แม่ก็ตามดอกคิดในกันหาให้กุศลเนียว เดียงใหญ่เดียวปัดเดิมแม่ดอกมันดาดนี้ไปมีพันยางผัดดาวดื่มสองเท่าแม่นบอกขนาด
แม่นแล้วเขาหน่อย บางคนนี่ก็ลืมพ่อลืมแม่ได้เลี้ยงไงมาเด้อมีขอมีขั้วนะ
โดย แม่นขน่อย
อ่า
เพราะว่าสังคมปัจจุบันก็มีหลายเนาะขน่อยเนาะ
แม่นแม่นมีหลาย
โดยเป็นจะได้จึงเป็นแนวนั้นขน่อย
โอ้ยบางคนนี่ตัวอย่างว่าอาหารในดิบไม่ดีนะตัวอย่างว่าเห็นพ่อแม่ทุกข์ยากนะบางคนก็ลืมอะไร
โดย จังสั้นบ่ขน่อย
แม่นโดยเฉพาะที่ว่า อาหารบุคคลไหนที่ว่า ยิงอายตัวอย่างบ้านนอกเขาในเมืองกันหน่อยตัวอย่างว่าเห็นพ่อแม่ทุกข์ยากก็มีนิทานได้ก็หน่อย
โดย
เออบ่กล้าให้ มาหาบ่บ่กล้าให้คนอื่นเห็นพ่อแม่ตัวเองเพิ่นทุกคนยากนะแต่งตัวไฮโซ้อย่างเงี้ยเพิ่นเอากัน
โอ โดยโดยโดย
ก็มีอะไรลืมคุณพ่อคุณแม่นะ
แม่นแม่นขน่อย
อ่ามีกันนะ
หอดใส่ได้ญาติโยม นี้ไปมีพันยังผัดดาวดื่มสองเท่า เอาเมียแล้วผัดดื่มคุณป่าปล่อยไปเอาผัวเดียวกระจ้อยดื่มเท่าบ่เอาหา ยามเพิ่นถูกพ้นหน้าจึงฝ้าวเดินมาขอให้เท่าใดก็บ่พองคันเดินมาขอเรื่อยแน่ มีเงินทองแม่ปันให้ของเมียวใดแม่ปอนใส่ ดูผู้น้อยผู้ใหญ่ เที่ยวมาไทยอยู่บ่อันขอเบิดแดวปัดเอวมูล เออจังว่าผู้โยไก่กะบุญผู้โยไก่กะบุญมาขอแอวแต่แนวเดียว
จะเป็นโผดเนาะข่อยเนาะ
แม่นขะหน่อย
เออเอาเอาผอบเอาขั้วไปแล้วยังมาขอมูลพ่อเอามูลแม่เนาะ
โดยขอดเขียวพ่อแม่
เออบัตรตัวเองนี่ดีไม่ดีพัดบ่คิดว่าพ่อแม่ผู้ดี
โดย
เนาะมีได้คนนึงข่อยเนาะ
มีมีขะหน่อย
โดยเอาเอาต่อครับ
บ่มีไผสิมาเดียวแม่ผู้เดียวพัดดื่มจอ ย คอยแต่หาทางสิมาเว้าขอเอามูลแต่น้ำแม่ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แม่ผู้เดียวเลี้ยงบ่ได้ กันในเดียวโดดบ่เทนนั่นละนาม สานท โย นั่นดาว
สาธุ
เอาบัดนี้สิอวยพรสั้นๆให้ เจ้าของไม้เพิ่นเนี่ยเด้อ เออ
เจ้าภาพไม่ใครเนาะที่ถือถวายไม่เพิ่นยังเบิ่งอยู่บ่เนาะ
โดยเจ้าภาพไม้ เพิ่นยังเบิ่งอยู่กะ
คอมเมนต์มาบอกในเบิ่งเนาะ
โมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะก็หน่อยเนาะ
โดยอันนี้ไม่ไม่เด้อพระอาจารย์เนาะ
เออ โดยไม้ไม้เพิ่นเพิ่นซื้อให้
ถวายเนาะสื่อถวาย
โดย บัดนี้ สิขอปอง ท่อนี้ถึงที่นิธิตาขอขอบใจสัทธา หมู่ขโยมผู้ฟังเรื่องนะ จบสำเนียงบทสอนสิแถมพรดอกอยู่สองสมประสงค์ทุกของสะเทียงมันในโยยืน อายุวัฏทางก่อชีวิตโยมไม่ลาบเดินมีอายุยืนนานทานาวันทาโกทานาสารสมบัติอย่าขาดแคลนให้มีมา นะ ศีลวันทากุงเสียนี้ยังคงมันมงคลลำคายาสวันทาโก ยศจงเกิดแก่ทานคงฟ้าเกียรติคุณ เออภาลวัฏทางกองพาลังลายบ่เดือดร้อนประโดดดังไพศาล วันนาวันทะโกสีสันปานเทวาที่พลังแปลงปัน สวงขาวานทะกุงกาง เสียมสันบัดดึงดังสุกุลาบานเบิกปละบวนครบถ้วนควันสีเอิญว่าสั่งนาง นาง เจ้าผู้ใจแก่กาลาก่อนสวัสดีโศกเฮามีต้องเจอกันแต่ลำบันเมื่อนางโศกมีหากสิได้ฟังไม่เด้อญาติโยม
แม่นขนาดลึกนะเนาะ
โดยเนติตาดงใบเอวางที่ใบนี้ก็ลำเสาพักผ่อนใบทอนี้ทอนี้พระวันคอยทั้งสององค์แล้วละนามสาธาโยมโอ้นอม
สาธุอ้าวขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังอาเทศในค่ำคืนมื้อนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีเด้อแล้วก็ขอขอบใจนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อที่ซื้อไม้ถวายคันบ่มีไม้ก็บ่ได้เทศสู่ฟังเนาะ
โดย แม่น
อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อซื้อไหลขายหมานอ่าคิดสิ่งใดกระทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อให้ร่ำให้รวยเมื่อสุขุสู่คนอ่าโอกาสหน้าฟังใหม่เด้อเนาะมื้อนี้ถือว่าลาไปก่อนเนาะเอาเจริญพร